คืนนั้น ความมืดในป่าลึกมันหนักอึ้งกว่าปกติ อากาศเย็นเยือกจนขนลุกทั้งที่ไม่มีลมพัด ผม 'ธีร์' นักสำรวจผู้คุ้นเคยกับความเงียบกำลังตั้งแคมป์ในป่าห่างไกล หลังจากจุดกองไฟได้ไม่นาน เสียงผิวปากแผ่วๆ ก็ดังขึ้นจากความมืด ผมรู้ว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น แต่เสียงมันชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู ผมจับขวานแน่น พยายามปลอบใจตัวเองว่าเป็นเสียงสัตว์ป่า แต่แล้วเงาร่างผอมสูงก็ปรากฏขึ้นที่ขอบแสงไฟ มันยืนนิ่งจ้องมองมา หัวใจผมเต้นระรัว ร่างนั้นค่อยๆ ขยับเข้ามาทีละก้าว และเมื่อมันก้าวพ้นเงาเข้ามาในแสง ผมก็แทบหยุดหายใจ ใบหน้าของมันเป็นเพียงหลุมดำว่างเปล่า ดวงตาไร้แวว มีเพียงรอยยิ้มกว้างที่ฉีกไปถึงโคนหู ผมไม่รู้ว่าหนีออกมาได้อย่างไร จำได้แค่ว่าวิ่งไม่คิดชีวิต จนเจอทางออกของป่า ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยกลับเข้าไปอีกเลย เพราะเสียงผิวปากนั้นมันยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในความฝันเสมอมา